สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงณัฐมนต์จงรัก นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง
และดิฉันเด็กหญิงชลาการบรรจบ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง
เป็นตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนบ้านขจัดภัยค่ะ วันนี้พวกหนูจะพามาเยี่ยมชม ห้องศูนย์การเรียนรู้สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนบ้านขจัดภัยค่ะ และนี่ก็จะเป็น พี ดี ซี เอ เป็นนวัตกรรมที่โรงเรียนบ้านขจัดภัยของพวกเราใช้นะคะ ก็จะเป็น สกูเคโมเดล ซึ่งประกอบไปด้วย C นักเรียน T ทีมและทำงานเป็นทีมค่ะ U ความร่วมมือ C การช่วยเหลือนักเรียนรอบด้าน A เป็นความคิดสร้างสรรค์ R คือรายงานสัญญาณ E คือประเมินผลค่ะ
และนี่จะเป็นห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข นี่จะเป็นขั้นตอนการดำเนินงานการบำบัดรักษาของโรงเรียนบ้านหาดไทยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนอง
และนี่ก็จะเป็นผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขค่ะ
โรงเรียนบ้านหาดไทยเรานี้ได้ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ โดยแบ่งนักเรียนออกเป็นสี่ฝ่าย ซึ่งประกอบด้วยฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม
ภายในห้องศูนย์ของพวกเราก็จะมีตัวอย่างการทำงานและการวิจัยจากห้าประการค่ะ หนึ่ง มาตรการการป้องกัน สอง มาตรการการค้นหา สาม มาตรการรักษา สี่ มาตรการการเฝ้าระวัง ห้า มาตรการบริหารจัดการ
และนี่ก็จะเป็นผลงานของนักเรียนของนักเรียนโรงเรียนบ้านขจัดภัยค่ะ
และนี่ก็จะเป็นสมุดบันทึกการใช้ห้องศูนย์การเรียนรู้ของโรงเรียนบ้านขจัดภัยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของห้องศูนย์การเรียนรู้ของโรงเรียนบ้านขจัดภัยค่ะ
ไว้คราวหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ